สวัสดีค่ะ อ้าย เนาะ เปิดมาก็มาเจอทางขรุขระเลยค่ะ ตอนนี้สาวเอื้อยมาบ้านพี่น้องค่ะ เอาของมาให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เถียงนาเนาะ อีหยัง มาฟ้าวเมือฟ้าวมื้อนี้เนาะ ฟ้าวมาฟ้าวเมือ เพราะว่าจะไปบ้านบังอยู่ค่ะ นี่กำลังขับรถอยู่นะคะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วแหละพี่น้องเนาะ ใกล้สิฮอดนาแล้วแหละ จะมาเปิดคลิปเนาะตอนนี้เนาะ โอ้ บรรยากาศ มันเป็นจังซี่หวาแดดนี่ ของจะหล่น ของจะหล่นค่ะ แดดเปรี้ยงป้าง แดดไหม้หัวพี่น้องเอ้ย ขับรถมือเดียวเดี๋ยวเลยทางโค้งซะ เดี๋ยวเจอกันอยู่นาเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิฮอดแล้วแหละ มันบ่ได้ยินเสียงนะ มันบ่มาหาพี่น้อง <laughs> หนาวสูเอ้ย บ่ได้ยินเสียงแล้วบ่มาหา โอ้ย ตาแก่มึงเอ้ย ไปเร็วๆ ไปลงลุ่มปะ มีไผอยู่ลุ่ม ไผอยู่ลุ่มเบิด เร็วๆๆ บ๊ายบาย เออ เอาแล่น อยู่ลุ่มหรืออยู่เทิงนี่ สิขึ้นแล้ว อีหล่าเด้ซะ
สวนมันพู้นแล้ว
โอ้ย ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาซ้ำ ใกล้สิแล้วแหละ เอาขาตั้งกล้องก่อนซะ
สบายดีพี่น้อง เฮ้ย เอามาไว้ฮ่มพี้ไว้
บ่เห็นเฮาแล้วก็บ่ไปต้อนฮับเฮาอีกได๋ บ่แม่นนะ มันบ่ได้ยินเสียงเฮา เฮาบ่ได้เว้าเด้ แต่เก่านั่นเฮาฮ้องนี่เนาะ ไว้นี่ก่อน
สบายดี อีหยัง โอ้ มันคือมาได้กะด้อกะเดี้ยแท้นี่
ขึ้นไปเอาขาตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง
สบายดีพี่น้อง ขอบคุณ
เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้
เด้อ
เดี๋ยวถ่ายคลิปมา ได้ เดี๋ยวค่อยถามอีแม่แล้วกัน เอาขาตั้งกล้องก่อนพี่น้อง สองแม่ลูก แต่ว่าสิได้ยูมขึ้นเทิงมาพี่น้อง <laughs> อิหยัง ดีใจแฮง โอ้ ตัวหนึ่งไปซะ ตัวหนึ่งยังได้เวลาเลยเนาะ โอ้ย แดง <laughs> แม่ไล่งัวเข้าคอก หอมมันเด้ โอ้ย มาหอดแล้ว ข้าวโพดก็จนอันนาเบิดเลย เพื่อเอามาก็ได้ นี่หาบ่อนตั้งกล้อง
จักมื้อแล้วบ่
นี่ หัวอยู่หัวยองเบิด นี่มัดผมใหม่ครับ แม่จักมื้อ ผมสาลากับตาพ่อน่ะไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียน คือนั่นไปโรงเรียน คือพากันไปสีข้าว สองพ่อลูกน่ะ
อ่ะ มันคือเอียงอย่างสี่วะ แม่ มันคือเอียงบ่ ขาไหนขาหนึ่งขึ้นกัน
คือเอียงอะไร เอียงอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง
ข้าวโพดกับ ข้าวโพดกับจนอันนั้นเบิด
โอ้ย จนเหี่ยวเลย
โอ้
จนมันตกเน่าเลยพี่น้อง หมากข้าวโพดมาเหือมาฮอดแม่
เพื่อสิมีเวลามา
เห็นเลย
จะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะคะ จากแม่กับพ่อทางเมืองนอกเนาะ ซื้อติ๊บข้าวให้สาวเอื้อย ว่าซั่น ก็เลยเอามาบ้าน
เงินไหลนอง
น้องแค่ก็อยากได้ว่าซั่น โอ้ย งามงามเลยติ๊บข้าวมัน ติ๊บข้าวของแม่
ซื้อให้เจ้าผู้เดียวเบิดบ่อนน่ะตั้ง
แม่น
เออ
ป้า ตกใจเบิดอีหยัง
บ่เคยได้เฮ้ยเนาะ
แม่
บ่เคยได้แบบนี้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวหล่าข่อยบ่ได้เคยได้แบบนี้ ว่าแต่ว่าถ่ายเฮ็ดยูทูบ
แม่
บ่ได้เคยได้ว่าจ๊ะๆ ปานนี้ คันได้ก็แม่นอันหมู่ได้นำ โตได้นำ
แม่ฉันน้อย
ส่วนอันน่ะ
ติ๊บข้าวทั้งเบิดนั่น 19 ติ๊บเพิ่นซื้อให้ แต่ว่าเอาไว้ใช้อยู่บ้านนั่นห้าติ๊บเนาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่
มาใส่แม่ซ้อนติ๊บหนึ่ง ติ๊บใหญ่ ติ๊บใหญ่นะเก้า ติ๊บน้อยนะ 10 เอ้า คือบ่เห็น
อ่ะ ไม่ใช่ติ๊บน้อย 10 เออ ใส่น้ำมันนี่มานำ
แม่
โอ้ย ให้ร่ำๆรวยๆเด้อ คุณแม่ผู้ทางเมืองนอก ผู้ซื้อติ๊บข้าวติ๊บน้ำให้สาวเอื้อยก็ได้ ให้
ครั้งแรกเด้อ
เจ้าอยู่ดีมีแฮง ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ เข้าร้อยล้านพันล้านเด้อเงินน่ะเด้อ ไปทางหน้าก็ให้ล่มคุ้มเงินคุ้มคำเด้อ
เฮาก็สิเอามาไว้ใช้ในเฮือนแน่ ส่วนหลายก็เอาไว้ใช้ มีชื่อหนูด้วย
เขียนใส่ให้บ่
เขียนเองนี่แหล้ว เออ เขียนเอามาหลายสุดเลย ก็เลยว่าซื้อพิเศษให้สาวเอื้อย เอื้อย ขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเด้อ
ให้ร่ำๆรวยๆเด้อ ให้อยู่ดี
เจริญในหน้าที่การงาน อยู่ดีมีแฮงเด้อ คุณแม่สุขภาพแข็งแรง เฮ็ดหยังก็ขอให้เจริญเจริญเด้อ คุณแม่ฝากมาให้หนู แล้วเพิ่นก็ฝากเงินมาให้อีกได้
เพิ่นฝากเงินมาให้อีก
ฝากให้หนูละ 200 เหรียญ ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆเด้อแม่กับพ่อ หนูก็จะมาแบ่งให้คุณแม่ใช้นำค่ะ ที่กระเป๋าใหม่
โอ้ ได้กระเป๋าใหม่อีก ลูกสาวผู้ขา
แล้วก็สาวเอื้อยก็สิไว้ใช้นี่ ตอนแรกว่าสิเอาเข้าบัญชี โอ๊ะ บ่ได้เอาเข้าบัญชีไว้ จ่ายคุณแม่ 2,000 ค่ะ เอาไว้ใช้ ขอบใจพ่อกับ เพิ่นว่าซื้อหมูกระทะมา แต่ว่ามื้อนี้นั่น มันเวียกหลายก็เลย
บ่ได้ซื้อ
บ่ทันได้อีหยังซ้ำพ่อเอ้ย
อยากซื้อหมูกระทะมาในนี้
อันนี้เอาให้ใช้ต่างหากเด้อ ข้อยซื้อไว้ต่างหาก มื้อหน้าซะก่อนเดี๋ยวลูกซื้อมา เพราะว่ายังบ่
ใจหลายๆเด้อแม่ ทางอันเมืองนอกเมืองนาก็ได้ ให้ร่ำๆรวยๆเด้อ สุขภาพแข็งแรงแล้ว เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ กินบ่บกยกบ่ลงเด้อ ค้ำคูณนูนขึ้นนูนขึ้นเด้อ
สาธุ ขอบใจหลายๆ เพิ่นฝากให้ เพิ่นว่า โอ้ เอาให้สาวเอื้อยพิเศษเด้อ ว่าซั่น หนูก็ ฮะ ไม่คิดว่าสิได้เนาะ
ห่วย
มึงก็
มีบุญเฮ้ย บุญเก่าตะกี้พู้นแล้วกับแม่ก็ได้ จังได้เป็นพ่อเป็นแม่กัน จังได้เป็นญาติพี่น้องกันคือเก่า แม่เอ้ย
ขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ ที่อุดหนุนสาว ครอบครัวสาวเอื้อยก็ได้ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยแล้ว เจ้าสุขภาพแข็งแรง
บ่เจ็บบ่ป่วย
บ่เจ็บบ่ป่วยเด้อ
ตลอดไปเด้อ ฝากมาให้หนู 200 เหรียญก็ขอให้กลับไป 200 ล้านเหรียญเด้อ
200 ล้านเหรียญพู้น
เอาไว้ใส่ นี่ดีใจหมดแล้ว <laughs> อย่าเลยติ๊บข้าว
ห่วย บ่ได้เคยได้ก็ได้ มันก็พื้นแล้ววะ
นี่ ทั้งเบิดนี่นะ
เอาไว้แต่ติ๊บใหญ่
ทั้งเบิดนี่นะ พอดี 100 เหรียญ
เพิ่นเอาให้ เพิ่นซื้อนี่นะกะ
แม่น เพิ่นให้ เพิ่นก็เลยให้เขาไป 200 ซะ ขอบใจหลายๆ เงินก็เอาให้นำอามินี่เรียบร้อยแล้ว เงินก็ได้
ค่านี่นะ ค่าติ๊บ
ค่าติ๊บข้าวนั่น ปกติเพิ่นขายติ๊บ อันนี้ติ๊บใหญ่นะ 200 ติ๊บน้อยนะ 150 นี่ รวมทั้งเบิดพอดี 3,300 พอดี 100 เหรียญ ก็ให้เรียบร้อยแล้วเด้อแม่เด้อ ขอบใจแม่หลายๆ
ใจหลายๆ เด้อ ได้ตั้ง 100 เหรียญ ผู้ได้ติ๊บข้าวนี่ก็ได้ ข้าวโพดนี่ของสาวเอื้อย อันนั่นของเขาสาวเอื้อยเองบ่
แม่น อันนี้ก็แม่น แล้วก็จัดให้ผู้นั้นผู้นี้แน่ เพิ่นว่าให้ไผก็ให้ แล้วเขาก็เลยแบ่งมา ไปส่งให้ผู้อื่นนำ แล้วมาทางนี้นะ เพื่อสิได้มา
เพื่อสิได้มาฮอด
แม่น
กระต่าขอจะเอาไปถิ่มใส่
โอเค
เออ
เพื่อสิได้มาหาพ่อแม่นั่น บ่ได้ค่อยว่า
โอ้ย แล่นใต้แล่นเหนือ
สิฟ้าวมาฟ้าวเมือ สิไปบ้านปังอีกนี่ก็ได้ มื้ออื่นพัดบุญบ้านเขา ยอดช่อฟ้า ไปเฮ็ดน้ำข้าวปอกข้าวปุ้นซอยอามิน
มื้อนี้นะ
แม่น อามินผู้เดียวก็ซอยเขาสามสี่เฮือน ผู้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น อ้าว สามสี่บ่อน
อีหยังคือว่าหลายหม่องแท้ อัน เอ้า ญาติเพิ่นน่ะ ญาติทางผัวน่ะบ่
ได้ยินแว่วๆ ดอกค่ะ ก็สิแม่นนะ เพราะว่าเพิ่นผู้เฒ่าหั้นนะ
เนี่ยก็บ่ว่าแล้ว ย่า คันว่าย่าเฒ่าก็เฮ็ดซอยเพิ่นนี่แหล้ว นั่นได้บุญได้ศีลได้เว้ย
มื้ออื่นผัดยองยอซอฟ้า เฮ็ดนู่นนี่นั่นนี่หลายอย่างนี่
ข้อยก็ว่าสิไปอยู่ อาโทรหาอยู่ได้
งาม
งามขนาดติ๊บข้าวนี่ ข้าวนี่เนาะ
ติ๊บข้างใน
ขอบคุณแม่คนสวยคนงามเด้อ ทางเมืองนอกเมืองนาก็ได้
เอาติ๊บหน่อยก็บอก
โอ้ งามอีหลี
อันนี้อีแคทบาย
ว้าย บ่ได้ให้พอดี งาม
พี่น้องเบิ่งคลิป
ให้พอดีพี่น้องเอ้ย คู่ตัวนี้นะ นี่
จะเป็นคู่
เอาไว้ใส่บาตร ได้ติ๊บข้าว
อันนี้ก็สิเป็นคู่
ยังอีกคู่นี้อีกนี่ ตัวนี้บ่จ๊ะ นี่ดิ นี่ดิ บ่ ตัวใหญ่เด้อลูกตัวนี้
ตัวนี้ก็นั่นเนาะ
โอ้ ตัวนี้ อันนี้
เออ สีชมพูบ่มี มีแต่สีสองสี สีเนาะ
นี่เด้ คู่นี่เด้ นี่นะ นี่นะ นี่ก็คู่อะไรนี่ นี่ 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 นี่
นี่คู่มา
แม่นบ่
โอ้ มันก็
นี่ แม่นบ่ คู่มันนี่เด้ นี่ นี่ นี่คู่มัน ข่อยว่าตัวนี้นะ มันสีอันตึงๆ ในได้นี่เด้ เด้ แม่นละวะ
เอ้า ติ๊บหนึ่งไปใส่
อ้าว คือสิจ้า นี่เด้ โอ้ย แกะก็ได้บ่ได้จกออก เออ แบบนี้ก็แบบนี้ แบบนี้เหลื่อมขนาดเนาะ
งาม สีเด่นมาก
สิใส่นั่นไว้คักแน่แล้ว อันนี้ถุงยางไว้คักแน่ ย่านหยังเฮ็ด
เอาไว้ใส่ไปใส่บาตร ใส่ติ๊บข้าวใส่บาตร อันนี้ก็ไว้ใส่
ห่วย อันนี้นะ ติ๊บข้าวคันเหียนเลยนี่ <laughs> ว่าโอ้ย สิได้ซื้อติ๊บข้าวอีกแล้วอ่ะ ก็บอกหน่อย
ขอบใจแม่กับ
เออ ขอบใจหลายๆ เด้อ ให้ร่ำๆ รวยๆ คือเก่าเด้อ พี่น้องเอ้ย เว้าแนวใดกะ
แม่
บ่เคยได้จ้าๆ ปานนี้เนาะ
บ่เคยได้จักเทื่อ
ว่าสิได้ปานนี้ ว่าสิดี
อันแม่น
เพิ่นสิเอาให้ปานนี้ ว่าสิให้เป็น 100 เหรียญปานนี้นะ โอ้ย ว่าสิได้เครื่องใช้เครื่องสอยปานนี้นะพี่น้อง บ่ได้เคยพ้อเคยเห็น ข้าน้อยก็ฮ้องก็สิเห็นเดี๋ยวนี้แล้วแม่เอ้ย
ก็ขอบคุณคุณอาวคุณอานั่นแหละที่
พาเฮ็ดพาหา
พาเฮ็ดพาหาพาทุกอย่าง
พาเฮ็ดทุกอย่าง
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านนำที่
คือเห็นนี่แหละ แม่สาวเอื้อยก็มาย่อมจอมแจมนำมื้อนี้แหละนี่
สาวเอื้อยเนาะ
จักแม่นพี่ช้างดอกอนุอาญะเถียงก็ได้
แม่น
มันบ่ทันได้มีอันพากันอันก้นมันน่ะก็บ่พออันหยังดอกพี่น้องเอ้ย ได้แต่พอได้ใช้ โลหนึ่ง 2,000 4,500 ก็ได้ เขาเจ้ามาซื้อฮอดเฮือนก็ 2,300 ได้ยังบ่ทันได้เถิงฮอดทุนพี่น้องเอ้ย ค่ามันน่ะก็ได้ ยังบ่ได้ใช้ เฮาก็ได้เงิน 4 ล้านปลายหนึ่ง
โอ้
ได้ในใช้สิเบิดได้เด้นี่มันก็ได้ ลงทุนเพิ่นว่า 7-8 พันพู้น โอ้ย แม่ว่า ตายแล้วบาดนี้ว่า
4 ล้านนี่ ก็ได้อยู่ 5-6 พัน 4-5 พัน
4-5 พันนี่แหละ สิบ่ได้บ่ ว่าอย่างบ่ได้หลายก็ได้ทุน
ได้ก็ได้ทุนยังไคเนาะ
ได้ทุนก็พอได้ อันนั้นก็ยังไคได้ว่ะ
19 ติ๊บ เอามานี่ 14 มานี่
14 ติ๊บ เจ้าก็เอาไว้หาบ่
เอาไว้เพิ่นหาใส่มีซ้อนนำติ๊บหนึ่ง ติ๊บหนึ่ง
ติ๊บน้อยนี่บ่เอาไว้นะ
ติ๊บน้อยสอง ติ๊บใหญ่สาม
อันนี้ซ้อนติ๊บหนึ่ง
เราใส่ให้ซ้อนติ๊บหนึ่ง
ติ๊บหนึ่งใหญ่แบบนี้
แม่นแบบนี้แหละ เอามา
เป็นคู่งามแต่เนาะ อันนี้ก็คู่ ตัวนี้ก็คู่ ตัวนี้ก็คู่ แถบมันจะแม่นมันเด่น
เป็นจานงามอันนี้นะ มีแต่ตี
เอามาแต่อันของไผก่อน ซื้อนำไผก่อน
ของแม่น้องไข่นุ้ย
อยู่ไส
อันเอื้อยของอาบาเด้ เอื้อย
เออ
ไข่นุ้ยที่อยู่บ้านนายูงนะ
อันผู้อันอยู่บ้านนายูงนะบ่ ผู้ผัวละตายนะ
แม่น ผัวละตายนั่นแหละ
เออ โอ้ยเนาะ ของเราก็ได้ลูกเขยแล้ว
ได้แล้วบ่แม่นผู้นั้น
คือว่าเห็น
ยังกับผู้น้อยหั้นแหล้ว
ลูกเราสองคนบ่
สอง สองแล้วผู้เดียว สองบ่ ลูกก็จำบ่ได้
ก็มาอันคันว่าแล้วนะก็ลูกอัน ลูกอันคนละแม่ได้หั่นเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
คนละแม่ได้
ขอบใจหลายๆเด้อแม่เนาะ ทางเมืองนอกกับพ่อทางเมืองนอก
แม่นอาดาก็ได้แต่อาดาผู้เดียวนี่บ่
ลาวเลี้ยงลูกยากบ่
บ่แล้ว ของแนวลาวบ่แม่นผัว เมียลาวตายแล้ว ลาวมาเอาแม่เขาเอาดาเลยบ่ หรือว่าแนวใดเขาเว้า
บ่ว่าดอก โอเค เอาไว้บัดนี้ เก็บไว้ ส่วนหมูกระทะ คันมีเวลาพู้นแหละ ตัวจะสิซื้อมา หมูกระทะ เอาเฮ็ดหมูจุ่มเอา ซื้อหมูโลหนึ่ง ผักกาดผักหยังมา เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ค่อยได้กินในเฮือน
บ่เห็น
แม่ก็บ่ค่อยได้กินอีหลีได๋
ก็บ่ได้กินแล้ว บ่มีแน่ แล้วก็บ่ได้กินแล้ว คันว่าแนวนั้น
กินก็มารอบจอบแจบ
สิได้กินได้อันอึดๆหิวๆหั่นแหละ คันว่าแล้วก็
อดๆอยากๆ พ่อกับแม่อยู่บ้านก็ได้ จักกินหยังแน่ อยู่ในป่า
กินส่ำอันนั้นแหละ
กินมารับจอบแจบแล้วก็ ก็บ่ได้
กินแนวแซ่บๆ อันนั้นก็ประหยัดไว้นี่แหละ เงินคำก็ดี พอได้ใช้ได้จ่าย ประหยัดไว้
มื้อหน้าว่างเพิ่นจั่งสิซื้อมา กุ้งนี่ ซื้อหยังนี่มา ลูกซอกลูกชิ้นเนาะ
ใส่ไว้คือเก่าลูกเอ้ย บาดนี้ใส่ไว้คือเก่าได้
หมากข้าวโพดก็เพื่อสิได้มาฮอด
จนมันตกเน่าพี่น้องเอ้ย เพื่อฮอดแม่สาวเอื้อยนั่น แม่สาวเอื้อยได้กิน
อย่าดอก เพื่อมาให้เนาะ ที่จริงกับตัวเมื่อวานนี่ก็มี
หน้าที่เอาตัวอันใหม่ได้มาเนาะ มันเหิงเลย
ตัวใหม่ก็จะไปส่งเขาเบิดแล้ว
เอากำลังออกใหม่ ได้ไหมลูก ตัวนี้
โอเค มาฮอดนี่
เอ้ย
ขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คุณแม่คุณพ่อทั้งหลายเนาะ สาวเอื้อยก็
สบายดี
สิไปบ้านปังต่ออีกได้
เพิ่นยังสิไปทางหน้าอยู่
ถ้าเอามาให้แล้วก็สิพาเอาเมือ เพราะว่าบ่อยากปาโดนนะ ก็เลยเอามาให้
จังหน่อยมันสิ
ขี้ฝุ่นขี้หยังนะ
ขี้ฝุ่นหลายเดี๋ยว
เขาบ่ได้ใส่กระสอบไว้นี่บ่
มา ข้อยสิเอาใส่ถุงยางได้บัด สิเอามาไว้อยู่บ้าน
ใส่ถุงยาง สิเอามาไว้อยู่บ้าน เอาไว้ใส่ข้าวนำ
เอาไว้ติ๊บหนึ่ง ตัวนี้เด้ เออ เอาตัวมาไว้นี่ ตัวอันโค้งมันใช่โค้งมัน ตัวนี้บ่
นี่โค้ง
เออ เอาตัวนี้ไว้ตัวนี้ ตัวนึงเอาออก เอาตัวนี้ออก
มันก็งามเบิด
งามเบิดนี่แหละ มันหักงามคนละอย่าง
นี่โค้ง
สามอันนี่เลย ตัวนี้ก็งามคือกัน บ่ได้ว่าบ่งาม งามคนละอย่าง
เอาไว้ใส่ละสีนี่แหละ
ຄືເຫັນອີກອອກຄລິບອີແຄດວ່າ <laughs> ເຫັນຢູ່ດອກ.
ມາວ່າໃຫ້ກູເດີ ຕຸມມັນມາຈາກຢູ່ໃສ ອີນ້ອງເອີຍ ມາຖຽງອັນນຳປ້າມຶງໂລດ ຖ້າກ່ຽວກັບກູກໍມາແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ໄດ້.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈດ້ວຍນະຄະ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນເດີ ຄລິບນີ້
ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງສາວເອື້ອຍແດ່ເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບຄຸນພໍ່ກັບແມ່ຫຼາຍໆເດີທີ່ຊັບພອດ ເອີຍ ກໍຝາກຊັບພອດລູກ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຄຸນແມ່
ຕໍ່ອີກແດ່ເດີ ຄຸນແມ່ເດີເນາະ ເພາະວ່າ
ໃຫ້ໄຫຼເຂົ້າ 500 ລ້ານພຸ້ນເດີ.
ແມ່ນ ສາທຸ ຂອບຄຸນ
ໄຫຼເຂົ້າຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ໂລດ.
ຝາກຊັບພອດ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈລູກຄືເກົ່າເດີແມ່ເດີ ຮັກກັນໜ້ອຍແຕ່ຂໍຮັກນານໆເດີພໍ່ກັບແມ່.
ກໍຄືເຫັນນີ້ແຫຼະ ມາຄອບຄົວສາວເອື້ອຍກັນແນວນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ມີຄອບຄົວກໍໄດ້ ໂອ້ຍ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ຈັກມື້ຈັກຊິມາເລົ່າໃຫ້ຟັງຄ່ະ ວ່າງໆຊະກ່ອນ.
ວ່າງໆໃຫ້ເພິ່ນເລົ່າໃຫ້ຟັງ ກໍຄືເຫັນນີ້ແຫຼະ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າແນວຢູ່ແນວກິນນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ສູ້ຊື້ແລ້ວ ບໍ່ມີເງິນ
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ກິນ
ຊື້ດອກ ແບບວ່າຊິຂອງແຊບໆນະ
ເປັນພວກໝູກະທະ ໝູກະທະ ພວກກຸ້ງ
ໄດ້ເຄີຍໄດ້ກິນດອກ ຄັນເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ກິນແລ້ວໄດ້ກິນຢູ່.
ແມ່ນ ກໍມີແຕ່ໜູສ່ວນຫຼາຍ
ຄັນສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ສາວເອື້ອຍແລ້ວເຮັດໃຫ້ແມ່ນະກໍໄດ້.
ເຮືອນກໍມີແຕ່ນ້ອງສອງຄົນກັບພໍ່.
ຊິມີໃຜ ມັນບໍ່ໄດ້ມີໃຜຫາ ມີແຕ່ສາວເອື້ອຍນີ້ແຫຼະຫາມາໃສ່ຄອບຄົວເຮືອນຊານ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈດ້ວຍນະຄະ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.